IT Support วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มีใครเคย เจอปัญหานี้ไหมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นจอดำเลย แล้วก็ขึ้น ตัวหนังสือนะครับ ภาษาอังกฤษเยอะแยะหมดเลยนะครับ โดยที่ คอมพิวเตอร์นะครับบอกให้เรากด F1 นะครับ เพื่อที่จะเริ่มการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีแก้เราอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เห็นอะไรไม่รู้มันเด้งขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ให้เราเริ่มนะครับ เราเริ่มมาอ่านก่อนนะครับว่า Windows มันแจ้งเตือนเราเรื่องอะไรนะครับ ก็นี่เลยนะครับ running นะครับ Your chassis has been opened นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็คือประมาณนี้แหละ มันแจ้งเตือนว่า เครื่องเรานะครับมีการเปิดเคสนะครับ ฝาหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามันเปิดจริงหรือเปล่านะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ all in one นะครับของ Acer แน่นอนครับฝาหลังมันต้องปิดสนิทอยู่แล้ว แต่เมื่อมันฟ้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเราไปขยับเคสมันบ่อยๆนะครับ มีการ ขยับเขยื้อนบ่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวาขยับที่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังที่อยู่ภายในเครื่องมันเนี่ยตัวจับนะครับว่าเคสมีการเปิดขึ้นมานะครับ แต่จริงๆแล้วเคสเราไม่ได้เปิดหรอกนะครับแต่เซ็นเซอร์มันตรวจจับได้ครับ ก็คือมันจะขึ้นแจ้งเตือนประมาณนี้ให้เราตรวจสอบก่อนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้ง วิธีแก้นะครับ เราต้องไปปรับแก้ใน BIOS นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะในส่วนของการเข้า BIOS ของคอมพิวเตอร์ Acer นะครับ Acer รุ่นนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม delete ย้ำๆนะครับ ตอนที่เรา reboot เข้าหน้า Windows ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาอันดับแรกเราปิดเครื่องก่อนนะ เครื่องปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการกดเปิดใหม่อีกทีนะ แล้วก็ระหว่างที่เครื่องมัน reboot ให้เรากดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ย้ำๆไปเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเข้าหน้า BIOS โอเค มาละ หน้าไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีพื้นหลังสีเทาๆนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหน้า BIOS Setup นะครับ ซึ่งนะครับ หน้าตา BIOS ของคอมพิวเตอร์แต่ละรุ่นนะครับ จะมีลักษณะ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะคล้ายๆคลึงกันนะครับ ประมาณนี้ โดยวิธีแก้นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ลูกศร บนล่างซ้ายขวานะครับ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราอยู่ที่หน้า main นะครับ หน้า main ก็ให้เรากดลูกศรเลื่อนขวานะครับ ที่คีย์บอร์ดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนหน้าไป เลื่อนมาที่คำว่า security นะครับ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงนะครับเพื่อที่จะมาปรับแก้นะครับ ให้เรามาสังเกตตรงนี้เลยนี่ Open นะครับ Warning นะครับ เป็นการแจ้งเตือนสถานะปัจจุบันคือเปิดอยู่นะครับ Enable นะครับ เราจะทำการปิดมันนะครับ ให้กด Enter 1ที แล้วตัวเลือกจะเด้งขึ้นมานะครับ ข้อแรกนะครับให้เราปิดมันนะครับ แล้วก็ตัวเลือกที่ 2 จะเป็น เปิดตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 คือเคลียร์ค่ามันนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะไม่เคลียร์ค่านะครับ เราจะปิดมันไปเลยนะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกมาที่ disable นะครับ ก็คือปิดมันแล้วก็กด enter 1 ที เห็นไหมครับ สถานะเปลี่ยนเป็น disable แล้ว นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลย เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วทุกครั้งนะครับ ให้เราทำการกด save นะครับ save ในที่นี้ก็คือกด ปุ่ม F10 ที่คีย์บอร์ดนะครับ F10 มันจะเด้งขึ้นมาถามนะครับว่าให้เรา save แล้วก็ออกจากการตั้งค่าใช่หรือไม่นะครับ คำตอบคือใช่นะครับ กด yes ไปเลย ข้อเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเราจะเซฟการตั้งค่าให้กด F10 นะครับ ถ้าเราไม่เซฟนะครับ ให้กด ESC ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มันจะออกจากหน้า BIOS ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้เซฟค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเค เสร็จแล้วกด enter ไป1ที คอมพิวเตอร์จะดับไปนะครับ แล้วก็มาเริ่ม reboot ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดหน้า F1 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดเข้าหน้า Windows นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ติดปัญหาโค้ดแจ้งเตือนอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย
A few moments later.
อันดับแรกนะครับ ถ้าเราเจอปัญหาอะไรเงี้ยเราอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้เราอ่านก่อนนะครับว่า Windows มันแจ้งเตือนอะไรเรานะครับ ถ้าเราไม่รู้จริงๆ ก็ให้เราทำการ copy ข้อความนะครับ copy ข้อความที่เด้งขึ้นมาเนี่ยไป search หาใน Google สิว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่ยากอะไรมาก ใครเจอปัญหานี้นะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก คลิปนี้ขอสั้นๆประมาณนี้แล้วกัน